สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะหรือพี่ฟอของน้องๆเองนะคะวันนี้พี่ฟออยู่ท่ามกลางแสงแดดนะคะเป็นที่ทราบกันดีฤดูร้อนกำลังจะมาถึงนะคะอากาศบ้านเราเนี่ยแดดแรงนะคะแล้วก็ร้อนระอุมากๆและแน่นอนนะคะถ้าเราเนี่ยไม่ทาครีมกันแดดที่จะปกป้องไว้เนี่ย ริ้วรอยนะคะฝ้ากระจุดด่างดำผิวไหม้เกรียมมาเยือนแน่นอนครีมกันแดดที่ดีจะต้องมีค่า SPF ตั้งแต่ 30 ขึ้นไปแต่พี่ฟอว่าในอากาศที่มันร้อนระอุขนาดนี้นะคะ50 ไปเลยค่ะต้องมีค่า SPF ตั้งแต่ 50 บวกและมีค่า PA บวกบวกบวก4บวกนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาจะทำการปกป้องได้แบบสูงสุดนะคะครีมกันแดดที่ดีจะต้องปกป้องทั้งรังสี UVA และก็รังสี UVB งงใช่ไหมล่ะคะว่ารังสี UVA ต่างกับรังสี UVB อย่างไรบ้างรังสี UVA นะคะเราจะพบได้ในชีวิตประจำวันถ้าเราไม่ป้องกันเนี่ยมันก็จะเกิดอาการแบบหมองคล้ำนะคะแล้วก็เป็นที่มาของริ้วรอยแต่ถ้ารังสี UVB นะคะก็จะเป็นรังสีที่แบบเต็มๆเลยค่ะเนี่ยค่ะแสงแดดที่แผดเผานะคะถ้าเราไม่ทาครีมกันแดดนะคะมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยไหม้และถ้าเราโดนรังสี UVB บ่อยๆเนี่ยแน่นอนเลยว่าอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังนะคะเป็นที่ทราบกันดีว่าครีมกันแดดในท้องตลาดเนี่ยก็มีให้เลือกมากมายนะคะแต่วันนี้พี่ฟอร์มาแนะนำเป็นครีมกันแดดที่ราคาน่ารักนะคะถูกและดีและก็สามารถจับต้องได้นั่นก็คือนี่เลยค่ะ P-O Care ตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่เป็นครีมกันแดดที่มีเนื้อสีชมพูอ่อนๆนะคะและจุดเด่นนะคะของ P-O Care ขวดนี้แตกต่างจากยี่ห้ออื่นอย่างไรบ้างแน่นอนเลยนะคะว่าราคาจับต้องได้ราคา 295 บาทนะคะและเขานะคะทำหน้าที่ปกป้องแน่นอนอยู่แล้วครีมกันแดดก็ปกป้องใช่ไหมมีค่า SPF สูงถึง 50 บวกนะคะและก็มีค่า PA ที่สูงสุดถึง 4 บวกเพราะว่าเขาจะทำให้การปกปิดของเราเนี่ยโอ้โหปกป้องจากแสงแดดนะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะและก็ปราศจากน้ำหอมนะคะแล้วก็ควบคุมความมันไม่เพียงเท่านั้นนะคะ
เขายังเป็น water resistant เดี๋ยวจะงงว่าอะไร water resistant เนี่ยคือถ้าในกรณีที่เราแบบแต่งหน้าใช่ไหมแล้วเรามีเหงื่อออกหรือเราแบบไปแต่งหน้าเล่นน้ำสงกรานต์ไปว่ายน้ำเนี่ยถ้าครีมกันแดดตัวไหนที่เขียนว่าเป็น water resistant เนี่ยเขาจะสามารถปกป้องได้ยาวนานถึง 40 นาทีนะคะแต่ P-O Care ตัวนี้เขาเป็น very water resistant คือเขาก็จะปกป้องได้อีกเท่าตัวก็เป็น 80 นาทีนะคะเขายังควบคุมความมันแล้วก็มีส่วนผสมที่ปราศจากแอลกอฮอล์
จุดเด่นที่สำคัญอีกเลยเนี่ยเขาเป็น Make up base สามารถทำให้เราเนี่ย ปรับสีผิวของเราให้ดูสว่างนะคะและทำให้ในการแต่งหน้าของเราเนี่ยดูเกลี่ยง่ายนะคะดู bright ขึ้นและอีกข้อหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาปราศจากสาร paraben free paraben free คืออะไรถ้าเขาเขียนว่า paraben free นะคะน้องๆคนไหนนะคะที่มีแนวโน้มว่าเป็นสาวผิวแพ้ง่ายนะคะหรือแบบเป็นตุ่มเป็นเม็ดใสๆหรือเป็นผื่นแดงๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าเขาไม่ได้เขียนคำว่าฟรีแต่เขียนแค่ paraben อย่างเดียวเนี่ยถ้าใครผิวแพ้ง่ายหรือมีตุ่มแดงอะไรเงี้ยอยากให้หลีกเลี่ยงนะคะแต่ตัวนี้ปราศจากค่ะเพราะว่าเขาเขียนว่า paraben free
และสารสกัดนะคะที่อยู่ในครีมกันแดด P-O Care หลอดสีชมพูขวดนี้นะคะ ได้ทำการวิจัยมาแล้วเนี่ยว่าได้ปราศจากแบบสารที่แบบที่จะให้ก่ออันตรายนะคะ ที่อยู่ในระดับ green zone ก็คือใช้แล้วเนี่ยไม่เป็นสารเคมีที่ทำให้ก่อให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังค่ะ
เต็มเปี่ยมไปด้วยสารสกัดจากวิตามิน B3 นะคะที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสดู bright ขึ้นนะคะ น้ำผึ้งนะคะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเนียนเรียบนะคะ แล้วก็ยังคงเก็บกับความชุ่มชื่นอะโลเวล่านะคะ แน่นอนอะโลเวล่าเนี่ยจะทำให้ผิวของเราชุ่มชื่น และเมื่อผิวของเราเนี่ยโดนแสงแดดกระทบเนี่ยเฮ้ยมันจะต้องมีอาการระคายเคืองถูกป่ะแต่อะโลเวล่าเนี่ยจะช่วยปลอบประโลมผิวของเรา สารสกัดจาก Arabian Cotton นะคะเป็น broad spectrum ที่สามารถนะคะปกป้องรังสี UVA 1 UVA 2นะคะแล้วก็รังสี UVB แล้วก็รังสีอินฟราเรดพวกเวลาที่เราแบบทำกับข้าวเปิดไฟนะคะหรือพวกรังสีจากไมโครเวฟอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้สามารถป้องกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆเลย สารสกัดจากพืชอูกอนนะคะเป็นสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นดอกไม้สีม่วงที่จะทำหน้าที่นะคะเป็น antioxidant หรือทำการชะลอริ้วรอยนั่นเองนะคะแล้วเขาก็ยังมี anti-pollution คือปกป้องผิวจากมลภาวะ และก็สารสกัดจาก witch hazel ที่จะช่วยในเรื่องของแบบ กระชับรูขุมขนเพราะว่าเราจะทำการแต่งหน้า
โอ้พูดมาสักขนาดนี้เดี๋ยวเรานะคะไปดูหน้าสดกันเลยว่าถ้าหน้าสดของพี่ฟอร์ตอนที่แค่ทำมอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวแล้วยังไม่ทา Make up base นะคะหรือครีมกันแดด P-O Care หลอดนี้เนี่ยจะเป็นเช่นไร
และนี่นะคะก็เป็นหน้าสดของพี่ฟอร์ที่พี่ฟอร์เนี่ยได้ทาแค่มอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวยังไม่ได้ทาครีมกันแดดนะคะแต่ทาลิปบาล์มแบบมีสีติสนึงนะคะพี่ฟอร์จะใช้ครีมกันแดดนะคะ P-O Care หลอดสีชมพูนี้นะคะเขย่านะคะทุกครั้งที่เราใช้ครีมกันแดดเนี่ยเราจะต้องเขย่าขวดนะคะ แล้วเราก็ทาลงไปบีบนะคะคือถ้าใครหน้าเล็กก็ใช้นิดเดียวถ้าใครหน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อยนะคะพี่ฟอร์ก็ขอแต้มไปที่บริเวณหน้าของพี่ฟอร์ แล้วก็คอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเพราะว่า คือด้วยความที่ของเขาเป็นสีชมพูเนี่ยเขาก็จะปรับสีผิวของเราเนี่ยให้ดูสว่างขึ้นมาติสนึงนะคะแล้วก็ยังทำหน้าที่พร้อมกับปกป้องและจะทำให้เราเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยลงรองพื้นไปแล้วเนี่ยจะทำให้เนื้อรองพื้นเนี่ยเกลี่ยง่ายขึ้น คือมันไม่ได้ bright แบบว่าแบบขาวเวอร์นะคะแค่จะปรับให้ดูสว่างขึ้นและจะทำให้เราเนี่ย ลงรองพื้นได้แบบดูเนียนขึ้นเพราะว่าเนี่ยมันลื่นไปกับผิวเลยนะคะแล้วพี่ฟอก็ใช้รองพื้นเนี่ยของที่เรามีเนี่ยอะไรก็ได้นะคะ ทาทับลงไปเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ปกป้องแล้วนะมลภาวะ แล้วเราก็แต่งหน้าไปเลย เกลี่ยง่ายค่ะเพราะว่า texture ของครีมกันแดดเนี่ย เนื้อของเขาเนียนเลย พี่ฟอก็เกลี่ยและถ้าสาวๆคนไหนนะคะกังวลว่าพี่คะ พี่ใช้แล้วไม่แพ้หนูอาจจะกังวลว่าหนูจะแพ้หรือเปล่าพี่ฟอก็เคยแนะนำแล้วนะคะน้องๆในรูปเพจน้องๆสามารถนะคะเอาตัว Make up base หรือครีมกันแดดตัวนี้มา test นะคะที่บริเวณตรงนี้ได้นะคะถ้าน้องๆไม่มีอาการระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้ได้เลยแต่สำหรับพี่ฟอไม่แพ้ โล่งค่ะสบายใจเพราะว่าไม่มีส่วนผสมหรือวัตถุดิบอะไรที่แบบพี่ฟอใช้แล้วระคายเคืองเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ฟอไปก่อนละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ